วันนี้มา react กับพวกเราหนังหน้าโรงเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับ คันปากครับจริงๆครับ <laughs> อยาก react แบบ ทุกคนแต่จริงๆแล้วมันก็เราก็รู้แล้วอ๋อโอเค scene นี้แบบรู้มาละ scene ปุ๊บอ่าอ่าเมาละอันนี้กูเมาอะไรเงี้ยหรือ scene ว่าโอเคตอนนี้เราจะรู้ความจริงละอะไรเงี้ยมันก็
อืม
ก็เลยแบบก็ต้องเป็นอย่างที่ต้องปิดปากไปอะไรเงี้ย
กลัว spoil
แต่ก็สนุกดีครับเพราะว่ามาอยู่ตรงนี้เราก็เห็นได้บรรยากาศที่แบบว่าเอ้ยมีคนที่แบบ
ธรรมชาติของคนด
มากกว่าตัวหนังสือปกติเราจะอ่านแต่หนังสือเออ
ไดู้มีคนเอ้ยมาเดาอะไรเงี้ยมีคนมาเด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 าแล้วก็แบบ
อืม
เดาเก่งด้วยนะ
อ๋อโอเคโอเค
เราเราเก่งไหมเรา
ประเด็นน่ะ
ใช่แล้ว
แม่นไหม
ถูกถูกถูกเป็นซักส่วนใหญ่
เอ้ย
แต่ก็ยังมีผิดอยู่
อ่าก็คือ
อ่ารอลุ้นกัน
ต้องรอ อี พี ต่อไปว่าจะถูกไหม
ใช่ ต้องผิดนะคือตรงที่มึงด่าเขาอ่ะ
อันนั้นน่ะผิด
เออ
อันนั้นผิด
เรามา recap กันดีกว่าก็คือปกติเราอะจะมีการเลือก
ครับ
best scene ใน อี พี นั้นๆ
อี พี นี้มันก็มีหลาย mood ครับมันก็จะมี mood ที่
อืม
feel good นิดนึงก็มีช่วงที่มันหน่วงๆเหมือนกัน
อืม ใช
มัน่มันแต่ละ
อืม
part มันก็มีส่วนที่เราชอบแต่ถ้าให้เลือกที่ชอบที่สุด ชอบที่สุดใน อี พี นี้น่าจะเป็นตอนที่ น้องเทียน กำลังจะตัดสินใจ พูดในตอนสุดท้ายเมื่อกี้
ตอนสุดท้ายเมื่อกี้เลย
ใช่ผมรู้สึกว่า เออมันแบบมันมันกำลังจะเป็น moment ที่ใหญ่ที่สุดที่แบก
อืม
ในชีวิตเขา
มาตั้งแต่ อีพีแรก
ใช
อืม
รู้สึกว่าเออมันเป็นเป็นเป็นซีนที่โอ้โหโอเคว่ะมาว่ะ
่ คือแบบ มองไปเห็นรูปภาพ หันกลับมาน้ำตาคลอ
อืมใช่ครับมันเป็นการตัดสินใจที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่
อืม
อี พี หนึ่งมาจนถึง อี พี ที่เจ็ดละอะไร
อืม
ว่าโหนั่นคือ best scene
มันต้องใช้ความกล้ามาก
ใช่ครับ
อืมนั่นคือ
อืม
best scene
ตอนที่ไปถ่ายทำเป็นไงบ้าง
เออ
อ่
เออ
ถามตอนที่แบบ
เล่าให้ฟังหน่อย
าเราไปอยู่ที่นั่นเป็นเดือนแล้วเดือนกว่าแล้วก็ เหมือนเหมือนช่วงเวลาที่ที่เราไป ไปถ่ายเนี่ย มันก็อยู่ด้วยกันนานอยู่ด้วยกันนานมากซึ่งเป็นเป็นข้อดีครับ
เออ
ที่มันทำให้เราแบบได้สนิท
สนิทเนาะ
สนิทกัน
กันมากขึ้นแล้วว่าเราเล่นอะไรเราก็จะแบบว่ารู้กันเลยว่าเขาจะพูดอะไรแล้วเราอยากเสริมอันนี้เสริมได้แล้วก็แบบส่วนใหญ่ที่มัน
อืม อืม
ที่คนชอบส่วนมากซีนนั้นจะเป็นซีนที่เรา improvise
อ
กัน
ใช่ครับ
อืม
ืม
มันธรรมชาติมากใช่
มันก็จะแบบว่าดูเป็นธรรมชาติใช่ครับ
อืม
มันก็เลยทำให้ ความสัมพันธ์ออกมาดีด้วย
อืมเหมือนอืม
อืมแล้วตัวละครหมอยากไหม
ห่างไกลจากเราไหม
สำหรับผมมันยากมันมันห่างไกลอยู่นะเพราะว่าเอาจริงเราก็ไม่มีความเป็นหมอเลยแล้วก็อายุเราก็ต้องทำให้ตัวเองอายุมากขึ้นด้วย
อืม
อืม
ก่อนอันนี้ก็มีเวิร์กช็อปก่อนจะขึ้นไปถ่ายก็เราก็ศึกษาเลยว่าคนที่ต้องเป็นหมอเนี่ยเขาต้องมีการพูดยังไงเขาก็ต้องเรียนอะไรบ้างเขาต้องเขาต้องเตรียมตัวกันเป็นหมอตั้งแต่อายุเท่าไหร่
อืม อืม
อ
อะไรเงี้ยเขาต้องสื
อืม
ม
อบกันไปเป็นอายุตอนไหนวะ
อ๋อ
แล้วคนเป็นหมอเขาจะเล่นหรือพูดจริงจัง part ไหนได้หรือเล่น
อืม
part ไหนเล่นได้ขนาดไหนอะไรเงี้ยเราก็ไปรู้ว่าอ๋อหมอธรรมดามันก็จะเป็นหมอในกรุงเทพก็จะอีก
อืม
part หนึ่งใช่ไหม
อืม
แบบ
หมออาสาก็จะอีก part หนึ่ง
อืม
หมออาสาก็จะแบบว่า
มีลักษณะอีกแบบหนึ่ง
ก็ต้องอืมก็ต้องเข้าหาคนก็ก็ต้อง
อืม
อืม
เล่นด้วยไม่ใช่แบบนิ่งๆอะไรขนาดเท่าหมอในกรุงเทพ
เออ
อืม
อะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบหลายหมอหลายแบบ
มีรายละเอียด
ทำกันบ้านหนักเหมือนกัน
เหมือนเอาชีวิตอีกชีวิตหนึ่งเข้ามาในตัวเลย
หนักเหมือนกันครับ ว่าเพราะว่าตอนแรกกลัวด้วยกลัวแบบเราเล่นปุ๊บแล้วก็อ่ะก็พี่น้ำมนต์เหมือนทุกๆเรื่องมันก็เหมือนทุกเรื่องที่เคยอะไรเงี้ยแต่เราก็อยากจะให้มัน
อืม อืม อืม
ไม่อยากให้คนจำว่าเป็นพี่น้ำมนต์ซึ่งโอเคครับ ทุกคนโอเคกับว่านี่
เรียกว่าคุณ
เรียกคุณ
หมอ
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 รู้สึกยังไงบ้างตอนที่แบบเราเห็นแบบคำชมเราเห็นแบบการอวยของแฟนคลับอะไรเงี้ยแล้วเราแบบเฮ้ยเขาชอบอะไรเงี้ย
ชื่นใจครับเพราะว่าเราแบบทำงานแล้วก็พยายามมากๆแล้วคนก็เหมือนว่าชื่นชอบในสิ่งเราแสดงออกแน่นอนมันก็เป็นพลังบวกแล้วก็แบบโอเคเราก็อยากจะทำผลงานดีๆแบบนี้อีกต่อไปเรื่อยๆ
อืม
เป็นเป็นแรงเป็นแรงผลักดันที่ดีมากครับ
อืม
เขาหล่อเนาะ
เขาหล่อมาก
วันนี้ขอบคุณพี่น้ำมนต์มากขอบคุณ
ค่ะ
ครับครับสนุกมากครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนกลับให้แบบฝากถึงแฟนๆหน่อยหมายถึงว่าแบบขอบคุณที่มันอะไรอย่าง
ขอบคุณเอ อแฟนๆ นิทานพันดาว
ครับ
นี้
ก็ก่อนอื่นเลยฝากด้วยครับหนังหน้าโรง
เฮ้
เฮ้ย
ย
ฝากก่อนแล้วฝากฝากติดตามทุกๆ react ด้วยไม่ใช่แค่ซีรีส์เรื่องนี้ก็ซีรีส์เรื่องอื่นก็มีด้วยครับผมแล้วก็ฝากติดตามนิทานพันดาวนะตอนนี้ก็มาเกินครึ่งทางแล้วครับ
โหมึง
อี พี เจ็ดละเหลืออีกประมาณสิบสามตอนอีกสามตอนครับก็จะเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆก็
อืม
ถ้ามีอะไรในอนาคตข้างหน้าก็อย่าลืมที่ทวิตชมหมอนะครับก็อย่าอย่าเพิ่งด่าหมอเลยนะต่อไปไม่รู้ก็ผมก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นบ้าง
<laughs>
แต่ก็ก็ขอให้รักหมอเหมือน อี พี แรกด้วยแล้วกัน
กลัวว่ะ
อุตส่าห์ปูตัวละครนี้มาดีตั้งนาน
เออเออ
ไม่ไม่มีอะไรหรอกครับก็ก็เรื่องก็จะไปเรื่อยๆแบบนี้แล้วก็สุดท้ายแล้วมันก็จะจบยังไงก็ให้ทุกคนติดตามด้วยนะครับผม
เอ
เออแล้วก็ฝากติดตามผลงานของพี่น้ำ
๊
ครับ
ด้วยนะคะสามารถติดตามได้ทาง ไอ จี พี่น้ำเลยเดี๋ยวจะ
นะค
ไอ้ค่ะเดี๋ยวแปะไว้
ขึ้นให้ตรงนี้
ะ
ให้นะ
นะคะ ผลงานต่างๆก็จะอยู่ในนั้นอัปเดตกันไป
ใช่บังคับติดตามดูแสนคนติดตามแสนคนนะ
ใช่เพราะว่าอย่าลืมว่าเดี๋ยวเขาจะมีผลงานชิ้นต่อไปออกมา
เออ
ใช่
ด้วยก็ต้อง
ใช่
เออ
ติดตามว่าเป็นอะไรเนาะวันนี้ขอบคุณพี่น้ำมากค่ะขอบคุณ
แล้ว
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
อะไรที่เรียกได้ว่าเออเล่นมุกกันไปหรือว่าละละลวงหรืออะไรก็ตามนะคะก็ขอขอโทษพี่น้ำด้วยแล้วก็ขอโทษ
โอ้ยไม่เป็นไรครับ
ทุกคนด้วยนะคะวันนี้สนุกสนานเลยเดี๋ยวเราส่งพี่น้ำไปพักผ่อนก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกัน
ใช่ค่ะ
recap ของNUNGNARONGค่ะ อ่า
อิ่มอกอิ่มใจกันแล้วเนาะพวกเรา
อ่ะ หลังจากที่แบบว่าพี่น้ำมนต์กลับไปแล้วเราก็มานั่ง recap react เออเขาเรียก react อะไรอีกอะ
recap พี่น้ำมนต์ก่อนได้ไหม
เอ้ยได้น่ารัก
อ่ะได้
ให้เธอพูดเลย
มาก
อ่ะ
อืม
น้ำมนต์เปือนน่ารักมากแล้วก็ friendly มากเป็นกันเองมากจนตกใจเลยคือแบบว่า
ใช่ อืม
มีเสน่ห์เนาะ
ถ่อมตัวมีเสน
โอ่
ห์
้
เนาะเป็นคนที่อยู่ด้วยทำงานด้วย
อืม
happy อื
Happy มากวันนี้เพื่อน happy มาก
ม ใช่
happy สุดคือดีมา
อืมรักเพื่อนไหม
ก รักมากรักน้ำมนต์มาก
เอา
อ๋อ
อ่ะกลับมาที่นิทานพันดาวของเราดีกว่าค่ะสำหรับ อี พี นี้คือ อี พี ที่เจ็ดแล้วนะคะวันนี้เราจะมาต้องเลือก best scene กันแล้ว best scene ในเนี้ยเยอะมาก
ยากมาก
ก่อนที่จะพูด best scene ของฉันน่ะ ฉันอยากชื่นชมช่วงท้ายของ อี พี นี้นะ
อืม
ทำได้แบบว่าได้แบบน่าลุ้นระทึกดีอ่ะ มันมีทั้งหมดแบบว่าสาม
อืม
sequence ใช่ปะ sequence ของน้องที่แบบว่ากำลังจะตัดสินใจจะไปสารภาพความจริง หรือไม่สารภาพความจริง
อืม
โดยมีลองเทเป็นคน support ใช่ไหม
อ่าฮะ
เอออุ้ยลองทีแล้วเนาะ
แล้วก็มี sequence ของหัวหน้าที่ มองน้อง แล้วสีหน้าก็ค่อยๆเปลี่ยนไปเพราะว่ามีอะไรไม่รู้บางอย่างเกิดขึ้น
อืม
เออ
จากวอ
อืม
แล้วก็มี sequence ของหมอ
หมอใช่ใช่ของหมอ่ที่
อ๋อใช
เออหมอได้
ใช่
ที่
ไป
ใช่ที่
ได้เอกสาร
เลย
รู้ความ
ได้
ใช่
จริง
เอกสารมาแล้วแล้วก็แบบต้องสงูสัย
ยกห
หาใคร
ถูก
หลักๆเขาก็จะตัด sequence พวกนี้สลับกันไปมาใช่ไหม แล้วมันก็เลยทำให้เราแบบว่าเห็นการเปลี่ยนแปลง
ของทุกคน
ใช่ ภายในระยะเวลาแค่หนึ่งนาที คือแบบว่า โอ้ my god แล้ว
ใช่
sound ทุกสิ่งทุกอย่างมันประดีมันประเดประดังเข้ามาทำให้เราแบบว่าลุ้น
เออเนาะ
ไม่ไหวเออ
ระทึกอะ
แล้วก็
มันไม่
อืม
ตัดจบ
เออ
ไหวจริงๆนะเว้ย
เลย
ใช่ คือพอดูซีนนี้แล้วรู้สึกว่าเออแบบเราเล่าเรื่องเก่งดีแบบ
ใช่ใช่
อืม
บิวแบบมาตั้งแต่ต้น
ดี
อี พี จนมาถึงช่วงท้ายแล้วแบบว่าโอ้ยอยากรู้อยากดูต่อเงี้ยเออชื่นชม ขอตินิดหน่อยเนาะเรารู้สึกว่าแบบอย่าโกรธกันเลยแต่เรารู้สึกว่าแบบบางฉากมันก็รู้สึกแบบจงใจให้มันดูแบบ sexual
อ่า
ใช่
เสียงเสียงร้องจากการโดนนวด
อ่า
แต่ว่ามันฉายเห็นจากข้างนอก
เออ
อืม
ก่อนแล้วค่อยเข้ามาอย่างเงี้ยคือแบบเรารู้แหละว่าเขาไม่ได้มีอะไรกันคือการนวดแต่ว่ามันก็จงใจให้คิดอะเข้าใจว่ามันก็
เออ ใช
อืม
แบบเป็นการชี้นำมาก
่
แล้ว
เออ
ไป
ก็ไอ้นั่นก็
ซีน
จริง
แต่เราเราไม่ชอบซีนแถมที่
แถม ซีนตอนท้ายเออ
ที่แบบถ่ายจากขาเราว่าน่ากลัว
เออ
เราไม่ได้มองในมุม
เราตกใจ
เราไม่ได้มองในมุม sexual harassment ด้วยเพราะเรารู้ว่ามันคือการถ่ายทำบางเรื่องเขาก็ไม่ใส่เสื้อผ้าก็มีที่แต่ว่าอันเนี้ยคือเราแค่รู้สึกว่า
เออ
ซีนเนี้ยน่ากลัวไป
อ่า
มุมกล้องใต้หว่าง
เราตกใจ
อืม
ขาเนาะ
อ่ะ
จริงใช่มันมันรู้รู้สึกเรารู้สึกว่ามันเฮ้ย
ใช่มัน
มันแปลกๆอ่ะมันไม่ใช่เป็นแบบนี้อะไร
อืม
เออ
เอาเอา
อย่างเงี้ย
เออ
จริงตอนดูคือแอบอึดอัดเอออันนี้พี่อึดอัด
แล้วถ่ายย้ำด้วยนะอันนี้เราถ่ายย้ำตรงตรง
เออ
ใช่สลับ
ระหว่างขา
ใช่
สลับเอออะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออ
อีกอันหนึ่งก็คือที่จงใจให้ทุกคนพูดถึงครูทอฝันแบบยัดเยียดอะ เราเข้าใจว่าเรื่องมันดำเนินมาถึงตรงนี้แล้ว แต่ว่า มันแบบมันเยอะไปเช่นแบบว่า อันคนนี้มาถึงก็ครูทอฝัน คนนี้มาถึงก็เอาครูทอฝัน คนนี้มาถึงก็อย่างขมาอย่างเงี้ย ตั้งใจทำโรงเรียนนี้ให้ครูทอฝัน คือเรารู้สึกว่ามันมันครูทอฝันเยอะมาก อี พี เนี้ย
เขารู้แหละว่ามันเป็นเส้นเรื่องหลักแต่ว่านั่นแหละเนาะมันก็บางทีมันออกมาโดยที่จงใจไป
อืม เออ ตักดูจงใจไป
จงใจไปให้เข้านำสู่เส้นเรื่อง
ถูก
อืมแต่ก็
หลักอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
เข้าใจเออ
แต่ก็เข้าใจเพื่อให้
เข้าใจได้
อืม
เรื่องมันดำเนินมาสนุก เพราะถามว่าสนุกไหมก็
เออใช
ส่นุก
คือสนุก
สนุก
สนุก
ดีเลย mood and tone ยังไม่เปลี่ยนยัง
เออ
love เหมือนเดิม ฉันชอบซีนนี้มากและฉันก็ดูปุ๊บแล้วฉันพูดเลยว่าฉันจะพูดถึงซีนนี้ ฉันชอบซีนล้างหน้าให้กัน
โอ้ยน่ารัก้จริงน่ารัก
โอ
เธอคือต้องบอกว่าซีนเนี้ยเป็นซีนที่หาดูได้ยากมากในซีรีส์ในเมืองไทยของเราเนี่ย
จริง
เออเออเออ
หาดูได้ยากมากมันไม่ค่อยมีอ่ะซีรีส์ไหนที่จะมาล้างหน้าให้กันน่ะ
อืม
คือมันจะดูแปลกๆ
เออ แต่พอทำออกมา
อืม
มันดูไม่ cliché อ่ะ มันดูเขาตั้งใจทำให้คนที่เขารักจริง ๆ อันเนี้ยชอบ
อืม
คือมันน่ารักอ่ะ มันไม่อืม
แล้วหน้าหน้าน้องก็แบบว่า
ถ้าฉันเล่นซีนนี้คือตลกค่ะแต่อันนี้คือน่ารัก
สถานที่ก็ดีด้วยจัด
ใช่ใช่
เออ
ดี
เลยอืม
ฉันชอบตอนที่แบบว่าเขาย้ายมาอยู่ด้วยกันแล้วแล้วกำลัง
อืม
อืม
แบบว่ากำลังแบบเอ้ยก็นอนเตียงนอนล่างนอนเตียงนอนล่าง ผมจะไปนอนข้างล่างไม่ผมก็ก็เอ้ย อยู่ในอ้อมกอดเวลาสองคนนี้อยู่ด้วยกันตอนกลางคืนอะทำไมฉันรู้สึกว่าแบบมันเขินยิ่งกว่าเดิมหมายความว่าแบบฉันเห็นเหมือนฉันเห็นเขาหน้าแดง
อืม
ใช
อืม
มันทะลุความมืดขึ้นมาดูเวอร์ปะแต่ตอนดูรู้สึกงั้นจริง
่
อืม
มันเลยทำให้เรารู้สึกแบบเขินเขินไปอีกอะไรเงี้ย
อืมแล้วก็เชื่อในความสัมพันธ์ของเขาจริง่ๆ
ใช ก็คือก่อนหน้านี้คือเขายังไม่แตะตัวจนกระทั่งมาดมมือ
อ่
อืม
ตอนนี้เขาอยู่เนี่ย
า
ภูมิใจในตัวมิกซ์มาก
จากที่เต้นบอกเมื่อกี้ว่าแบบไปนวดให้อ่ะมันก็อยู่ฉากเดียวกับพีคใช่ปะ
อื
เออเออเออ
ที่บอกว่าก็ต้องแบบให้เมียสีนวด
ม
โอ้เออเอออันนี้ดีเอออันนี้ดี
ให้เอออันเนี้ย ชัดเจนนะว่าเออต้องการให้น้องมาเป็นเมีย
ใช
เออก็บอกป่กติอะ
เออ ใครนวดก็เป็นเมียแหละเออ
เออปกติอะเวลาเวลาเขาเมื่อยเขากลับบ้านกันทางนั้นแหละ
ใช่ไหมคะหมอจี๊บ
โอ้ย
เอ้ย
เออดีดีถูกต้องค่ะ
ขอบคุณนะน้องนะ
ขอบคุณนะน้องนะ
อืม
โอเค number one
อ่ะฉากเธอฉากเธอ
เออ
เออ
ฉากฉันเหรอฉากฉันก็เป็นฉากที่ตอนที่น้องบอกว่าน้องอ่ะจะกลับเก็บของเสื้อผ้ากลับพยายามบอกว่าให้แบบกำลังใจว่าแบบให้แบบอยู่ต่อแหละก็คือแบบด้วยสไตล์ของ
อยู่ต่อเลยได้ไหม
เลยได้ไหม อันนี้แอบตกใจเหมือนกันฉากฉากของพี่แบงค์อะเพราะว่าดูเหมือนหัวหน้าไม่ได้แบบจะแบบยื้อให้อยู่ที่นี่อะ
ใช่ ถูกไม่ยื้อ
ทีแรกตกใจนึกว่าเอ้ยหรือว่าเขาจะกลับจริงๆ
อืม
ใช
วะอะไรเงี้ย
เขาไม่ยื้อแต่เขาไม่ยอม
เอ้ย
เออก็เลยแบบพาไปอยู่ด้วยกันเลย
ฉันไม่ยอม เออ
เออ
ก็ไปอยู่ด้วย
เออ
แต่ตอนจริงๆตอนที่
กันจบจบ
ใช่
จับกระเป๋าเราคิดว่าอ่ะเนี่ยอ่ะข้างผมไปส่งอย่างเงี้ย
เอ
ใช่
อนึกว่าจะ
แต่พอบอกว่า
ที่บอกว่าจะไป
ไปส่ง
ไปอยู่ด้วยกัน
ส่ง
ใจแม่มันชื้นขึ้นมาเลยอะว่าแบบอืมเออมัน
ถูก
ลูกเป็นฝั่งเป็นฝาอะ
เออเออเออมันเออแบบเอออ่ะเออ
เออ อะเอออะ
เป็นการแก้ปัญหาที่ดี
เออใช่
มันน่าเสียดายตรงที่ว่ามาอยู่แค่ อี พี เดียว อี พี หน้าก็คือทะเลาะแล้ว
เออ
มันเอออะ
ก็คือที่อยู่มาทั้งหมด
อ๋อไม่อยากจะนึกเลยอะเธอ
ฉันไม่อยากจะนึกวันวันที่ทุกคนรู้
ที่อยู่มาทั้งหมดรักเอ่ยมาทั้งหมด
ช็อตที่น้องมาบอกอ่ะอาจจะอยู่ในความคิดก็ได้
ใช่
ฉันพูดแค่นี้เลย
เพราะว่ามันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว
ใช่
ไม่มีใครละคาดเดากับผู้กำกับได้เลย
ใช่เพราะฉะนั้นอ่ะที่เราเห็นตัวอย่างว่าน้องมายืนบอกอาจจะอยู่แค่ในความคิดก็ได้
อาจจะหลอก อาจจะหลอก
เออเพราะว่า
เอ่อ
แต่แต่ฉันอยากรู้มากว่าในวอนั้นคืออะไร
เออไม่ได้ยินเล่ย
ใช
ไม่มีหรอ
ไม่ไม่เราไม่ได้ยินเลย
หมายถึงว่าแม่รู้ไหมอันนี้แม่รู้ไหม
ใช่
อืมไม่รู้
ในนิยายอ่ะ
ในยายมีไหม
เขาอาจจะแบบแบบไม่มีนะ
อ๋อเอออาจจะไอ้นี่
เขาอาจจะเขาอาจจะเขาเอาง่ายๆว่าเขาอาจจะ create scene ขึ้นมา
เออเสริมมา
เป็นภาพหลอกก่อนจบซีนก็ได้ก่อนจบอี
ใช่
พี นี้ก็ได้อะไรเงี้ย
เพราะหัวหน้าดูอึ้งอะไร
อืม
เออ
ไม่รู้อ่ะ
ใช่ ดูอะไรแบบคือเราดูกันเราไม่รู้อะไรเลย
อาจจะตัดมาทำลายป่าก็ได้
อืม
เพราะว่ามันไม่มีได้ยินเสียง
อืม
ใช่
เออ
อืม
แกง
นั่นแหละอ่า best scene ของเราเลยก็คือเป็นซีนต่อเนื่องตั้งแต่ตอนกลางคืนที่จะสารพัดผมหรอ
อืม
แล้วก็แบบ
อ๋อตรงเปล
ใช่แล้วก็แบบหลับไปแล้วก็จับมืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตื่นเช้ามานั่งมอไซค์ไปด้วย
อื
อื
กัน
ม
ม
แล้วก็ปิดตาตีหม้อหนึ่ง
พาไปดูอ่ะ
เราว่าเรื่องเนี้ยเขาค่อนข้าง create ฉากพวกอะไรเงี้ยได้ดีพวกฉากแบบปิดตาก่อนแล้วค่อยเปิดตาอะไรเงี้
อื
อืมอืมอืม
ยเออมันจะชอบแบบมีลูกเล่นอะไรเงี้ย
ม
ใช่
ให้เห็นอยู่บ่อยๆอะไรเงี้ยต้องเป็นอะไรที่พิเศษมากๆอ่ะคือเขาก็
ใช่
อืม
บิ้วมาจนสุดแล้วอ่ะเออแล้วพอเข้าไปในโรงเรียนใหม่ก็ไปนั่นแหละไปเห็นลูก
อืม
เฮ้ยฉันขออีกอีกฉากได้ไหม
เออเออ
ลืมพูดถึงฉากนี้ไปฉากตอนที่กินข้าว
อ่าเอออันนั้น
แล้วเป็นฝีมืออ้า
เออเออใช่
กุนเชียงทอดอืม
เออเขาใส่ใจกันดีมากเลยเนา
ถูกแล้วมัน
ใช่
ะ
ไป relate ถึงแบบต่อนที่คุณหมอที่ยังถามว่า
ใช่ใช
อ่า
เออ
ใช่
ชอบกินอะไ
ชอบกินอะไ
ใช่แต่ซีนเนี้ยมัน
ร
ร
ทำให้เราเห็นเลยนะว่าความสัมอ่าความรู้สึกของตัวละครมันเปลี่ยนไป
ใช
มันชัดมากแม่
แล้ว มัน่คือต่างฝ่ายต่างทำดีให้กันจนมันโยงไปจนถึงซีนที่เป่าขลุ่ยไง
ถูก
อืมอืมอืม
เพราะ
อืม
อืม
ซีนเป่าขลุ่ยมันก็มีคุณค่าเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวร้องเพลงด้วยส่วนหนึ่ง
ใช่ เดี๋ยวร้องเพลง
ถูกอันนี้
ร้องเพลงด้วยใช่
อันนี้ฉันรู้สึกว่าซีนต่างๆที่เขาที่เราที่เราพูดมาถึงเนี่ยไม่ต้องบอกก็ได้ว่าเขารักกันแต่เรารู้ว่าเขา
ใช
ใช่ใช่
รักกัน
่
ใช่ไม่มีคำว่ารักสักคำอ่ะ
ใช่แต่เรารู้อ่ะ
ใช่ใช่ คือซีนที่แบบเผาขลุ่ยอะคือหัวหน้าคือเป็นคนเมาที่คลั่งรักแบบไม่ไหวแบบ
เออ
ไม่ไหว เธอคือคนคลั่งรักจ้า
พ่อหนุ่มเฉย
เอ
ใช่
ๆที่แบบว่า
อ
คือแบบ
รักเขามาก
ถูกแล้วคือตอนนั้นคือลูกกูนะมิกซิลคือเหลือตัวแบบเอลสิบเอลสิบห้า
จริ ง
ใช
เข้าใจปะ
่
แทบจะนั่งในตักเขาอยู่แล้วแล้วเขาก็บอกแบบ พยายามใช้คำหวานทุกอย่างที่มันเป็นคือไม่เคยได้ยินประโยคแบบนี้จากหัวหน้าบ่อยๆอ่ะ
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่ปกติเขาจะติดเก๊กนิด่นึง
นึกออกปะ คืออันนี้คือ ใช อันนี้คือแบบมันแบบปลดเปลื้องทั้งสิ้นถึงพันธนาการอารมณ์แล้วฉันไม่มี เก๊กฉันไม่มีภาพลักษณ์อะไรเหลือแล้วฉันสารภาพกับเธอและฉันจะใช้เวลาห้วงชีวิตตรงนี้กับเธอแบบร้อยเปอร์เซ็นต์โดยเป็นตัวฉันเองแล้ว
ไม่มีกำแพงอะไรแล้ว เฮ้ย อื ม
และฉันมั่นใจแล้วว่านี่คือคนที่ฉันสามารถแสดงความเป็นตัวเองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ฉันให้ใจเธอไปหมดเลยมันคือฉากที่มีคุณค่ามาก
ผมเหงา
อืม
อืมแต่ผู้กำกับก็ดุแกงอยู่นะ
ใช
แก่ ง
ดุเราอะทุกคนคิดหมดว่าจะต้องอะไรจูบ
จูบ
จูบ
แต่สุดท้ายไม่จูบแกงผู้กำกับ
หลับ
แกงเราอุตส่าห์แบบเอ้ยรีบดูตอนต่อไปเร็ว
แกง เออแล้วสุดท้ายมาปอบเราได้ไง
อืม
เช้ามาอะไรซ้อนมอเตอร์ไซค์ฉากของ
ใช
เออ
เติ้ล่
ส่วนนักสืบโคน้ำของเรา
แต่ว่า อี พี นี้เป็น อี พี ที่มาถูกเวลามากเลยนะเพราะว่าพี่น้ำพี่น้ำมนต์มา
ใช่
อี พี นี้คือคุณหมอออกเยอะ
ใช่
ใช่
มาก
ใช
ใช่
แล้วคุณหมอเป็นบทอีกหนึ่งบทที่ทำให้เรื่อง
่
เราเรื่อง
มันเดินกะดำเนินไปนะ
ถูก จริงใช่
เป็นตัวเล่าเรื่อง
พลิกผันมากคือต้องบอกว่า
อืม
position ของหมอเนี่ยเป็น position ที่เห็นความสัมพันธ์ของเขาทั้งสองคน แล้วเข้าใจทั้งตัวของครูเทียน แล้วเข้าใจทั้งตัวของเพื่อนตัวเองคือหัวหน้า
อื ม อืม
มันถูกต้องแล้วอะที่ที่ทำให้เขาเป็นคนที่แบบพบเจอกับ เหตุการณ์
อืม
เหล่านี้เข้าใจปะเออพบเจอกับความลับอันเนี้ย
อืม
ฉันจะไว้ใจเธอได้ไหมอะ
นั่นน่ะส
คุณหมอ
แต่ฉันกลัวคุณหมอทำฉันเสียใจอ่ะ
ิ
อีพีหน้า
เพราะคุณหมอก็แอบเปรยๆไว้อยู่นะ
ถ้าถ้าคุณหมอทำฉันเสียใจค่ะพี่น้ำมนต์
อืม
ไดเรกนอ
เธอเจอฉันเธอเจอฉันแน่นอน
ฝากหนังหน้าโรงด้วยค่ะในทุกช่องทางเลย Facebook Twitter ไอจี
Twitter ไอจีแล้วช่อง YouTube
แล้วก็ช่อง YouTube ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสำคัญที่สุดคือกดกระดิ่งค่ะวันนี้พวกเราสี่คนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้เต้นนะทุกคน เพราะว่าวันนี้มีแขก